มาแล้วครับ สวัสดีครับ สำบายดีทุกคน ตอนนี้บ่าวลาวอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับผม จะไปดูทหารเขาเปลี่ยนเวรนะฮะ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับผม ตรงนี้คือวัดวังหรือว่าวัดพระแก้วนะฮะ นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ คือนานมากบ่าวลาวไม่ได้มานะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวด้วย ก็ตามบ่าวลาวไปเลยนะฮะ ไปดูด้วยกันพร้อมกันนะครับผม นี่นะฮะ ถ้าด้านขวามือนี่คือพระราชวังสราญรมย์นะฮะ จะเป็นสีชมพูสวยงามมาก แล้วตรงนั้นจะเป็นกระทรวงกลาโหม ตรงนี้จะเป็นพระราชวังสราญรมย์นะฮะ สราญรมย์เนาะ ต้องหันลิ้นให้ถูก <laughs> กระทรวงกลาโหมนะ ตอนเย็นๆ น่าเดินเที่ยวนะ เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนเหลือเกิน ไม่ไหวครับ ต้องหลบแดด เหมือนคล้ายๆ อยู่ที่ยุโรปเนาะ ทรงคล้ายๆ กันนะ ยาวเลยนะ กระทรวงนี้ยาวถึงแยกนู้นข้างในเลยนะครับ ถนนกัลยาณไมตรี เข้าไปถึงแยกนู่นเลยครับ ว้าว แต่ว่านักท่องเที่ยวนี่เข้าวัดพระแก้วนี่ไม่ขาดสายเลยนะครับ เขาชื่นชอบมากเนาะเพราะว่าภายในนี่มีความสวยงาม มีวิจิตรศิลป์ ภาพผนังวาดรูปเป็นศิลปะนะฮะ ศิลปะแบบไทยๆ ตรงนี้ก็ กระทรวงกลาโหมเป็นปืนใหญ่สมัยเก่านะสมัยนู้น สมัย สุโขทัยสมัยกรุงศรีอยุธยาประมาณนั้นฮะ เราก็ไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าสมัยไหน เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือ ตอนไทยสู้รบกับพม่านี่ครับประมาณ ไม่รู้คริสตศาสตร์หรือคริสตศักราชหรือว่าพ.ศ.ไหนนะ ว้าวประตูสวยครับ ทำจาก ไม้หรือเปล่าทำไมยิ่งใหญ่จังเลยประตู อันนี้ก็นักศึกษาครับ อ๋อนักท่องเที่ยวพักเหนื่อย
อันนั้นทางนั้นจะเป็นต้นมะขาม
โหแดด นักท่องเที่ยวก็ทนแดดเหลือเกินนะครับ เดินทั้งแดดจ้าๆนี่แหละ ไม่ไหวอะร้อนมาก ไม่ได้เอาร่มมาด้วย ด้านลานสนามหญ้าสนามหลวงตรงนั้นนะ สามารถลอดใต้ดินนะเป็นเมืองใต้ดินเลยนะ มีห้องน้ำเข้าด้วยข้างบนเอ้ยข้างล่างนะฮะเป็นห้องใหญ่นะ ห้องน้ำแบบ บรรจุคนได้เยอะครับนักท่องเที่ยว ไม่ต้องห่วงครับมาเป็นกรุ๊ปทัวร์นี่ สบายมากครับ ถือว่า เป็นการที่ วางแผนได้ดีของ การท่องเที่ยวของไทยเนาะ ไปเดินไปต่อครับ เนี่ยฮะใต้ดิน ลงลิฟต์นะ ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ได้สบาย ชั้นใต้ดินข้างล่างนี่คือตรงถนนรถวิ่งนี่คือเป็นชั้นใต้ดินทั้งหมดนะฮะเดินไปนู่น ตรงนี้ก็ใช่ข้างล่างนี่ก็ใช่ ใช่หมดเลย สุดยอดฮะเมืองไทย
ทำที่กั้นไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเกะกะ
ทำได้สวยมากนะผู้คนชื่นชอบ มาเที่ยวที่นี่นะฮะ แล้วก็มากราบไหว้นมัสการ พระเขี้ยวแก้วนะฮะที่มา ที่เดินทางมาจากจีนเนาะมาจากเมืองจีนเพื่อให้ มากับ เพื่อ มาให้ ประชาชนชาวไทยได้สักการะบูชานะครับผม อีกไม่กี่วันเขาก็จะเอากลับไปที่เมืองจีนแล้วนะครับผม ประเทศจีน นี่นะฮะเราก็ รอตรงประตูเศรษฐชัยศรีนะก็คือรอ ให้ท่านทหารเขาเปลี่ยนเวรนะ ประมาณ 5:30 เนาะ
ชอบอ่ะทุกคน
เดินพวกนี้ก็เห็นไหมครับว่าชั้นใต้ดินยาวไปถึงนู่นเลยนะ ท่านผู้ชม ตรงแยกนู่นแยกถนนใหญ่ แล้วก็มายาวไปถึงนู่นวัดตรงเขาสักการะวัด พระเกี้ยวแก้วพระเขี้ยวแก้ว ยาวมาถึงนี่เลยข้างล่างคือเป็นชั้นใต้ดินหมดเลย
เลิศค่ะ
รอเขาเปลี่ยนแถวนะประมาณ 5:30 ครับผม
ท่านผู้ชมสาวหนามชายถูกนักทหารอย่างที่ผมสอน
ตรงนู้นก็เป็นทางออกนะครับ ประตูเมื่อกี้เขาปิดให้นักท่องเที่ยวออกแล้วนะครับเขาให้ออกทางนี้นะครับผม
อุโมงค์ใหญ่ทางที่เราเข้า
ผู้คนเยอะนะ นี่ไหมเป็นอุโมงค์หมดเลย นักท่องเที่ยวออกทางนี้ นักท่องเที่ยวเยอะครับกำลังออกมา ก็ออกมาส่วนหนึ่ง ก็อยู่ข้างในส่วนหนึ่งฮะ ก่อนจะปิดวัด ก่อนจะปิดวัดพระแก้วนะ
อ้ายถือข่อยนี่มาพี่ ก็สิขอถ่ายรูป
นักท่องเที่ยวกำลังทยอยเดินทางออกมานะครับผม นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ชาวจีนชาวต่างชาติชาวฝรั่ง นี่นะโอ้โห ชาวจีนนะชอบแต่งชุดไทยนะดูแล้วสวยงามมาก ตรงนี้ก็เป็นใต้ดิน
แบบว่า เคยเข้าไปนะ เนาะเคยเข้าไปอยู่ครั้งหนึ่งช่วงที่เพิ่นเปิดให้เข้าฟรีหลังจากนั้นที่ไปเก็บตังค์แล้วก็รู้สึกว่ามันก็สูงอยู่เดะสำหรับ
เขาสั่งไหมแบบข้างใน เดี๋ยว นี่นะฮะ ใต้ดินแบบยาวไปพุ่นเลยนะครับ ยาวเป็นกิโลครับ เขารอเขาเปลี่ยนเวรเนาะ รอทหารเปลี่ยนเวรครับ
มาหาผู้บ่าวทหารเด้มื้อนั้นสนะเป็นอันนี้เนาะพี่น้อง ก็ชอบส่วนตัวนะ แบบ
โอ้มา
ทหารไทยรู้สึกว่า
ทหารลาวกับทหารไทยแตกต่างกันบ่
ทหารลาวก็บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าสำหรับเป็นคนที่ชอบทหารไทยไงแบบเบิ่งแล้วเพิ่นแบบดูแบบ
เก็บชุดเขางามเนาะชุดเพิ่น
เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นดูขึงขังอะแล้วก็แบบว่า
ชุดงามเนาะ
มีเฮาแม่นชุดเพิ่นก็สวยเด้อ อ่านว่าจั่งใดอ้ายอ่านได้บ่ เสื้อเพิ่นน่ะเสื้อเพิ่นน่ะ จะอ่านได้บ่
อ่านเฮ็ดหยัง
ข้อยเอ้าอ่านน้องอ่านได้เดะ
<laughs> อ่านเบิ่งติล่ะ
ข้อยอ่านบ่ได้
<laughs>
รอ 1001 รอ แปลว่าหยัง
รอ 2002 รอ บ่รู้คือกัน ความหมายแปลว่าหยัง เขาก็เป็นอันนี้
เป็นคล้ายๆนายร้อยแบบนี้บ่
บ่รู้ เป็นทหารประจำอันนี้อยู่หรือเปล่า บ่แน่ใจ
โอ้ ทหารประจำ
ประจำวัง
ประจำวัง
ทหารประจำพระราชวังอะนะ
พอหรือยัง
พอแล้ว ไป เดี๋ยวเดินทางกลับครับ
อยากเห็นตอนที่เดินเปลี่ยนเวรยาม
5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง พี่ก็บอก 5 โมงครึ่ง
มันเหมือนกันทุกประตูไหมคะ
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ
ได้แบบว่า
ถือว่าโชคดีเด้ เจ้าได้สัมภาษณ์ นี่นะ กรุ๊ปทัวร์ลงไปแล้วครับ
ตั้งใจไหมวันนี้ ค่อยตั้งใจมา 5 โมงครึ่ง ถามว่าอ้ายจั่งใด๋เพิ่นสิได้เอา นี่ 4 โมงแล้ว โมงหนึ่งถามว่าล่ะ หลังจากเปลี่ยนเวรยามแล้วก็ สຽงมันจะเป่า สຽงเพิ่นเป่า
กำลังเริ่มนะ ถึงเวลาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วครับ ก็เปลี่ยนเวรเรียบร้อยนะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วสวยงามมากนะครับ สุดยอดครับที่นี่ประเทศไทยนะครับผม ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ให้ถ่ายทำในวันนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ